สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกันหนุ่มวายน่ารักไซส์เล็กนะครับ หนุ่มวายหน้าใสหน้าทนุถนอม ที่กำลังมาแรงในขณะนี้นะครับกับหนุ่มนัท ณฐสิทธิ์มารู้จักกันหนุ่มวายคนนี้กันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อจริง ณฐสิทธิ์ เอื้อเอกสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นนัท เกิดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2545 เกิดปีมะเมียราศีสิงห์นะครับ ส่วนสูง 167 เซนติเมตร หนุ่มนัทกรุ๊ปเลือด A นะครับ มีภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพครับ ครอบครัวมีพี่ชาย1คนแล้วก็พี่สาว1คนครับ ประวัติด้านการศึกษา อนุบาลนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศร่มเกล้านะครับ ส่วนชั้นประถมศึกษานะครับ ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญครับ และได้มีโอกาสไปเรียนที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ไปเรียนที่ ACS International นะครับ ส่วนอุดมศึกษานะครับ อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ งานอดิเรกนะครับ ชอบเล่นกีตาร์นะครับ แล้วก็ชอบเล่นบาสเกตบอลนะครับ ส่วนสีที่ชอบนะครับ จะเป็นสีฟ้าขาวนะครับ ชอบสีที่ใส่แล้วก็สบายตานะครับ ส่วนความสามารถของหนุ่มนัทนะครับ จริงๆเป็นคนพูดภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนได้นิดหน่อยนะครับ ส่วนสัตว์ที่ชอบจะเป็นสุนัขกับแมวครับ อาหารที่ชอบเป็นพิเศษจะเป็นแกงจืดมะระไส้กระดูกหมูนะครับ นิสัยส่วนตัวนะครับจะเป็นคนขี้เล่นนะครับ เป็นคนง่ายๆ แล้วก็ชิลๆครับ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอครับ ความใฝ่ฝันคืออยากทำงานในวงการและเรียนจบ กิจกรรมยามว่างจะชอบเล่นดนตรีซะส่วนใหญ่นะ สุคติประจำใจนะครับ คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับ ผลงานในวงการบันเทิง Why R U The Series เพราะรักใช่เปล่า
แต่ก็เสียดายเหมือนกันที่เราไม่ได้เข้าชมรมดนตรีอ่ะ ก็ถือซะว่า มาเพิ่มความเป็นชายตัวเองแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย
ไง
เฮ้ย
มาเพิ่มความเป็นชายเหรอวะ ฮะ
เอ้ย
ฮะ
เปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่าเปล่าครับ
อ๋อ หรือว่ามึงจะเข้ามาสอนผู้ชาย ชอบใช่ป่ะ ฮะ
ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลยจริง
ฮะ
ๆอย่าพี่อย่าทำผมอย่าแกล้งผมเฮ้ย
อะไร อะไรนะ มึงทำอะไรเนี่ยฮะ
Y–Destiny หรือเป็นที่พรหมลิขิต
มึงรู้ป่ะนักเรียนที่เราจะมาสอนวันนี้ลูกเทพเลยนะเว้ยพี่ซันครับ
ครูพิซันเหรอ ชิน งั้นเดี๋ยวน้องจ่ายค่าเสียเวลาให้
ใจร้ายงั้นเหรอ
แล้วนี่มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยจู่ๆก็แต่งตัวดีขึ้นมา
จะเรียนกับครูพิซันกี่ครั้งครับ ครูพิซันเป็นครูที่ดีที่สุดสำหรับน้องนะ
Close Friend โคตรแฟน
ดูปะวะ
ผมคงไม่เหมาะกับชมรมเนี้ย
ไม่ได้เว้ย
อยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เป็นเพราะไอ้กอซิลล่ายักษ์บ้าพลังนั่นคนเดียวเลย
ไปซ้อม
แต่หัวใจกู คืออะไรวะ
โอเคไหม
ทุ่มกูเป็นร้อยรอบ เพิ่งจะมาถาม
ก็ไม่รู้จักเลยว่าที่จริง
Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ เป็นหนึ่งในสมาชิกของช่องยูทูบเบอร์นะครับ ในช่องดูมันดีครับ อย่างไรแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามผลงานของหนุ่มนัทด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ที่ IG นะครับ @ นะครับ nat. นะครับ natasit ครับ
ถ้าเอานิ้วเข้ามาผมจะกัดนะว้า ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร ผมเป็นถึงหัวหน้าแก๊งนมแพะเลยนะ อยากแขนขาดใช่ไหม ว้า